สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับโดยการกดติดตาม กลุ่มหนองคายก้าวหน้าชูสโลแกนกล้านำทำจริงเปิดเวทีหาเสียงสู้ศึกชิงเก้าอี้นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคายมั่นใจผลงานประสบการณ์และทีมงานการเมืองที่เข้มแข็งหวังนั่งในใจประชาชนเพื่อกลับเข้ามาบริหารงานเทศบาลเมืองหนองคายอีกครั้งครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ ลานวัดมีชัยท่า อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย กลุ่มหนองคายก้าวหน้านำโดยนายกำพลเมืองโคตรอดีตนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายสมัยที่ผ่านมาผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายเบอร์หนึ่งได้นำอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายและผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคายทั้งสามเขตเลือกตั้งตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกพร้อมทีมงานนะครับเปิดเวทีหาเสียงชูนโยบายของกลุ่มหนองคายก้าวหน้าโดยมีประชาชนร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก นายกำพลได้กล่าวกับผู้ร่วมรับฟังการปราศัยหาเสียงในครั้งนี้ว่าพวกตนรู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมากที่ประชาชนให้การต้อนรับและเดินทางมารับฟังการปราศัยของกลุ่มหนองคายก้าวหน้าในครั้งนี้เชื่อมั่นว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องเทศบาลเมืองหนองคายเหมือนเช่นเคยเพราะมั่นใจว่าพี่น้องจะไม่ทิ้งกันที่สำคัญผลงานและความร่วมมือของพี่น้องเทศบาลเมืองหนองคายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเหตุผลสำคัญของการลงแข่งขันทางการเมืองในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการต่อยอดการพัฒนาทั้งโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสวนสาธารณะส่งเสริมเทคโนโลยีการศึกษาให้ความรู้แก่บุตรหลานของโรงเรียนในสังกัดสร้างความสะอาดของบ้านเมืองร่วมมือใส่ใจในการเป็นเมืองปลอดโรคเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีของพี่น้องชาวเทศบาลเมืองหนองคายอนุรักษ์ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ประสานงานทุกๆหน่วยงานเพื่อให้น้ำไหลไฟสว่างพร้อมทำให้เมืองหนองคายมีความสุขค้าขายร่ำรวยเศรษฐกิจดีสิ่งแวดล้อมสวยงาม จากกิจกรรมต่างๆที่ได้ริเริ่มดำเนินการมานั้นส่งผลให้เมืองหนองคายก้าวเข้าสู่สมาร์ทซิตี้เชื่อมโยงกับนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวดังสโลแกนของกลุ่มหนองคายก้าวหน้าคือกล้านำทำจริง
ที่กลุ่มหนองคายก้าวหน้าได้คิดขึ้นมาครับ ก่อนอื่น ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ที่พี่น้องเฮา ได้ให้โอกาสกับผม และคณะ ได้เข้ามาบริหารเทศบาลเมืองหนองคาย เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย GooDnews ทาง YouTube Channel และก็ให้เกียรติกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับวันนี้หมดเวลาการนำเสนอข่าวแล้วครับผมมงคลกรรณิการ์พร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ